ยังไม่จบนะครับสำหรับกระแสของพลตำรวจโทเรวัชที่ออกมาปะฉะดะโน้ตอุดมแม้ว่าในเวลาต่อมาจะบอกว่าสิ่งที่โน้ตพูดนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าเจตนาที่แท้จริงเนี่ยรู้ดีอยู่แก่ใจว่าต้องการเปรียบเทียบกระทบกระเทียบไปถึงใครหรือไม่ แต่มันมีอยู่คลิปหนึ่งจำได้ไหมครับซึ่งเราก็เคยเอามานำเสนอแล้วก็เป็นกระแสอยู่ในโซเชียลมีเดียที่ไปพูดกับอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วบอกให้ลูกศิษย์ไปดักตีโน้ตอะว่าง่ายๆไปดักตีเลยนะฮะแล้วตนเองก็จะสอนบอกว่าทำอย่างไรให้ตำรวจเนี่ยจับไม่ได้โอ้โหนี่เป็นคำพูดของอดีตนายตำรวจผู้รักษากฎหมายด้วยนะครับนะเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช้พูดแบบนี้ออกสื่อเนี่ยนะครับมันก็ไม่ถูกต้องว่ากันตามตรงอย่าเรียกว่าไม่เหมาะสมเลยครับไม่ถูกต้องหรอกครับนะอาจจะด้วยพลั้งไปอาจจะด้วยอารมณ์พาไปนะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นคนดังนะและปัจจุบันก็ยังเป็นคณะกรรมการกรตรอีกด้วยนะครับก็เลยถูกกระแสสังคมด้านหนึ่งเรียกร้องให้ควรจะออกมารับผิดชอบนะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของเด็กรุ่นหลังของคนรุ่นหลังว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับเวลาที่สื่อสารอะไรผิดพลาดไปเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการแสดงออกด้วยความรับผิดชอบนะอย่างตรงไปตรงมานั่นก็คือการขอโทษนะการขอโทษที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะมันเป็นกระแสข่าวอยู่ณขณะนี้นะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าท่านเรวัชเนี่ยจะมี action หลังจากนี้อย่างไรเพราะว่าเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย ขนาดสสพรรคก้าวไกลก็ยังออกมานะฮะสสพรรคก้าวไกลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นั่นก็คือคุณโตโต้ครับ ปิยรัตน์จงเทพสมาชิกสภาผู้แทนพรรคก้าวไกล ออกมาบอกนะครับว่าอยากให้พลตำรวจโทเรวัชชี้แจงเพราะส่วนตัวได้ฟังแล้วไม่สบายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พลตำรวจโทเรวัชนั้นก็เป็นถึง กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจไม่ควรพูดแบบนี้แม้ว่า จะบอกว่าเป็นการพูดเล่นก็ตามแต่โอ้โหพูดเล่นแต่มันก็ดูจริงจังนะนะจะบอกว่าพูดเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับคุณปิยรัตน์บอกว่าผมไม่รู้สึกเล่นด้วยนะสังคมไม่รู้สึกตลกขบขันด้วยสังคมรู้สึกว่านี่เหรอพฤติกรรมที่ตำรวจเอามาพูดเล่นเป็นปกติมันทำกันได้ปกติอย่างนั้นเหรอเป็นเรื่องพูดคุยตลกในวงเฮฮาได้แสดงว่าคนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ไม่ได้รับความยุติธรรมเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะตำรวจสามารถช่วยเหลือกันได้แบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่คุณผู้ชมคิดว่าเรื่องใหญ่ไหม โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นะแล้วผมคิดว่าท่านต้องพิจารณาตัวเองในฐานะเป็นผู้พิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจด้วยเออมีสถานะไงพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจถ้าเป็นผมผมลาออกเลยครับผมพูดตรงๆโอ้โหโตโต้ว่างั้นเลยนะลาออกเลยครับคนเอ่อผมคิดว่ามันยังพอเข้าใจได้แต่นี่ท่านกำลังไลฟ์ให้ประชาชนติดตามท่านอยู่ผมเข้าใจว่าเป็นแสนเป็นล้านคนที่ดูท่านผมว่ามันอันตรายโอ้โหนะอันตรายนะครับอืมคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นว่าไงคือเราต้องตัด ความชอบไม่ชอบ F ทรง เอฟ ซี นี่ออกไปเลยนะครับเราต้องมองภาพรวมในสังคมคือถ้าวันหนึ่งไม่ต้องเป็นตำรวจก็ได้นะเป็นคนธรรมดาก็ได้มาพูดจาวางแผนกันแบบนี้แล้วจะบอกว่าพูดเล่นได้ไหม สองแล้วยิ่งเป็นตำรวจแล้วสามยิ่งเป็นอดีตนายตำรวจและสี่ปัจจุบันก็เป็นคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนตำรวจอีกต่างหากนะครับคือจริงๆก็มีทีมข่าวนะครับทีมข่าวของ พี พี ที วี เขาพยายามสอบถามไปที่พลตำรวจโทเรวัชท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องชี้แจงคือถ้าดูจากคลิป อ๋อนี่ไงท่านบอกว่าเป็นการพูดเล่นกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่เข้ามาคุยกับตนในขณะกำลังไลฟ์โดยอาจารย์บอกว่าเป็นอาจารย์สอนกระบี่กระบองและก็รู้สึกไม่พอใจคำพูดของโน้ตเช่นเดียวกันที่พูดแสดงเดี่ยวตอนหนึ่งในเชิงดูถูกวิชาการวิชากระบี่กระบองนะไม่มีอะไรต้องชี้แจงโอ้ชัดเจนมากตนจึงพูดเล่นไปว่าก็ให้อาจารย์กับลูกศิษย์เอาวิชากระบี่กระบองมาจัดการแต่ความเป็นจริงมันทำแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้วพร้อมกับย้ำว่าคนทำไม่พูดหรอกนายโตโต้ คนทำไม่พูดหรอกหมายความว่าไงฮะคนทำเนี่ยถ้าคนจะทำเขาไม่พูดหรอกนายโตโต้ก็น่าจะรู้นะไม่รู้ว่าประโยคสุดท้ายนี่หมายความว่าอย่างไรนะครับแต่ท่านยืนยันนะว่าท่านพูดเล่นหยอกล้อกันเฉยๆไม่ได้ทำจริงนะเพราะว่าคนทำจริงเขาไม่พูดหรอกโตโต้ก็น่าจะรู้โอ้โหนะก็ยังคง หนักแน่นชัดเจนตามสไตล์ของพลตำรวจโทเรวัชนะครับก็คือมีคนเรียกร้องอ่ะให้ออกมาขอโทษท่านก็ไม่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 พูดเล่น พูดเล่นเพราะว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยคนทำเขาไม่พูดกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ฟังจากทั้งโตโต้ฟังจากกระแสสังคมฟังจากพลตำรวจโทเรวัชแล้วเนี่ยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสรุปก็คือพูดเล่นนะครับ ขนาดทนายเดชาเนี่ยนะนี่แกไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเอาเอาเป็นหลักการหลักคิดอะนะหลักคิดให้กับสังคมบอกว่าคนดังหรือว่าดาราหรือว่านักร้องหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ทำผิดต้องยอมรับผิดต่อประชาชนอย่าแถต่อถ้าทำผิดจริง เอฟ ซี ก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงไหมคุณผู้ชมคิดว่านะทำผิดจริงแต่ว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องลักษณะของเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุดมการณ์ทางความคิด เรื่องทางการเมืองมันก็ยังคงมันก็มี เอฟ ซี อยู่วันยังค่ำอะนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเรื่องทางการเมืองอะนะประเด็นที่พลตำรวจโทเรวัชเอามาเอามาพูดก่อนหน้านี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์คุณโน้ตหมายถึงว่าเป็นเรื่องของอุดมการณ์เป็นเรื่องของ ศรัทธาเป็นเรื่องของการเมืองนะโอ้โหนะยังไม่จบนะครับแล้วก็ท่านเรวัชก็ชัดเจนนะครับท่านบอกว่าไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นการพูดเล่นเท่านั้นครับ หมูทุบยุคนสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนนี่บอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหมฮะ กินเข้าไป คือมันมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคนและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับร้อยกรัมนะฮะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นเนี่ยฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะอือหือ อืมฟังเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทนะฮะหมูแผ่นร้อยกรัมชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนชุมชนนะฮะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคนได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆแน่ๆหมูแผ่น เก้าสิบเก้านะร้อยกรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้ร้อยร้อยสามสิบเก้านะร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคนอ้าวสูตรแม่ยุคนแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะเนี่ยฮะชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะร้อยกรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูเนี่ยกากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้า ร้อยกรัมบวกบวกอ่าถุงร้อยกรัมบวกบวกนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอสามอย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็นลายเซ็นของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยด้วยนะครับให้เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ